สวัสดีทุกคนนะครับ บทนี้นะครับบทที่ 25 เราจะเข้าเรื่องของกฎหมายพิเศษกันแล้วนะครับ เรื่องกฎหมายการค้าระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพ.ศ. 2534 นะครับที่สำคัญแล้วก็เรื่องของ Incoterm นะครับที่เราควรต้องเน้นด้วยนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าใครคิดจะทิ้งกฎหมายพิเศษ 2 ข้อนะครับ ข้อ 9 กับข้อ 10 นะครับ ขอให้เลิกล้มความคิดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณขาดแต้มไป 20 คะแนนนะครับ โอกาสที่คุณจะสอบผ่าน มีน้อยเหลือเกินนะครับ ที่ผมสอบผ่านมาได้เนี่ยก็เพราะกฎหมายพิเศษนะครับ เพราะผมไม่คิดที่จะทิ้งมันเนี่ยครับ คะแนนแค่คะแนน 2 คะแนนหรือครึ่งคะแนนเนี่ย มันเปลี่ยนผลลัพธ์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น แม้ว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ หรือว่ามันจะเข้าใจยาก หรือคุณไม่ชอบมัน คุณก็ต้องศึกษามันให้ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน โอเค แล้วเดี๋ยวบทนี้เราจะมาเข้าเรื่องของพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่มาตรา 3 มาตรา 3นี่สำคัญมากให้คุณท่องไปนะครับ มาตรา 3 เป็นเรื่องคำนิยามนะครับ เป็นบทนิยาม ก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ ที่คุณจะต้องเน้นนะครับ ก็จะมีผู้ส่งของนะครับ ผู้ขนส่ง ผู้รับตราส่งนะครับ แล้วก็ผู้ขนส่งอื่น ใบตราส่ง ภาชนะขนส่ง และก็หน่วยการขนส่งนั่นเองนะครับ ให้คุณไปท่องมาให้ได้นะครับ ท่องให้ได้ เน้นเลยนะครับ ท่องให้ได้ ก่อนที่คุณจะวินิจฉัยนะครับ ให้คุณอธิบายหลักพวกนี้ไปด้วยนะครับ ว่าคืออะไร เราจะเริ่มตั้งแต่ผู้ส่งของหมายความว่าบุคคลซึ่งเป็นคู่สัญญากับผู้ขนส่งในสัญญารับขนของทางทะเล นะครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ผู้ส่งของนะครับ จุดเริ่มต้น ต่อไปผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งหมายความว่าบุคคลซึ่งประกอบการรับขนของทางทะเล เพื่อบำเหน็จเป็นทางค้าปกติ นะครับ โดยทำสัญญารับขนของทางทะเลกับผู้ส่งของนั่นเอง นะครับ คือคู่นี้ทำสัญญากัน นะครับ ผู้ขนส่งเนี่ย ตกลงรับ ขนของทางทะเลนะครับ เพื่อบำเหน็จเป็นทางค้าปกติ ตรงนี้เป็น keyword ก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือผู้ขนส่งอื่นนะครับ ผู้ขนส่งอื่นคือใครนะครับ ผู้ขนส่งอื่นหมายถึงบุคคลซึ่งมิได้เป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของ คู่นี้ไม่ใช่คู่สัญญา นะครับ ไม่ใช่คู่สัญญาระหว่างกัน แต่ได้รับมอบหมายจากผู้ขนส่ง นะครับ ได้รับมอบหมายจากผู้ขนส่ง ให้ทำการขนส่งตามสัญญานั้นในช่วงระยะเวลาช่วงใดช่วงหนึ่ง และหมายความรวมถึงบุคคลอื่นใดซึ่งผู้ขนส่งอื่นนะครับ ได้มอบหมายต่อไปให้ทำการขนส่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการมอบหมายไปกี่ช่วง การไปกี่ทอดก็ตามนะครับ อาจจะมีผู้ขนส่งอื่นอีก ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะมีความรับผิดกำหนดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันในภายหลังคนต่อไปที่ต้องรู้นะครับก็คือผู้รับตราส่งหมายความว่านะครับวงเล็บกไก่ บุคคลซึ่งมีชื่อระบุไว้ในใบตราส่งว่าเป็นผู้รับตราส่งนะครับหรือผู้รับของสำหรับใบตราส่งที่ออกให้แก่บุคคลในนาม วงเล็บขอไข่ ผู้รับสลักหลังคนสุดท้ายนะครับวงเล็บคอควายบุคคลซึ่งมีชื่อเป็นผู้รับของนั่นเองขอให้เน้นตรงผู้ส่งของนะครับแล้วก็ผู้ขนส่งอื่นนะครับ ต่อไปเรื่องใบตราส่งหมายความว่าเอกสารที่ผู้ขนส่งนายเรือหรือตัวแทนของผู้ขนส่งเป็นผู้ออกให้แก่ผู้ส่งของ นะครับออกให้แก่ผู้ส่งของซึ่งจะต้องมีข้อความว่าของอยู่ในสภาพที่ดีและเป็นหลักฐาน แห่งสัญญารับขนของทางทะเลนะครับแสดงว่าผู้ขนส่งได้รับของตามที่ได้ระบุไว้ในใบตราส่งนะครับพูดง่ายๆมันก็คือหลักฐานนั่นเองนะครับว่าได้มีการส่งสินค้ากันแล้วนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นต่อไปภาชนะขนส่งนะครับหมายความว่าตู้สินค้าไม้รองสินค้าหรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกันซึ่งใช้บรรจุหรือรองรับหรือใช้รวมหน่วยการขนส่งหลายหน่วยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อประโยชน์ในการขนส่งทางทะเลภาชนะขนส่ง นะครับจะคู่กับหน่วยการขนส่งนะครับหน่วยการขนส่งหมายความว่าหน่วยแห่งของที่ขนส่งทางทะเลซึ่งนับเป็นหนึ่งนะครับนับเป็นหนึ่ง และแต่ละหน่วยอาจทำการขนส่งไปตามลำพังได้เช่นกระสอบชิ้นถังตู้ม้วนลังลูก ห่อหีบอันหรือหน่วยที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่น ต่อไปเรามาดูเรื่องของหน้าที่และสิทธิของผู้ขนส่งนะครับว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่4มาตราหลักๆนะครับที่คุณจะต้องรู้นะครับมาตรา8นะครับเป็นเรื่องหน้าที่จัดหาเรือที่เหมาะสมนะครับก็คือพูดง่ายๆคือก่อนบรรทุกของลงเรือนะครับหรือก่อนที่เรือนั้นจะออกเดินทางนะครับ จะต้องทำเรืออยู่ในสภาพที่สามารถเดินทะเลได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้องมีคนประจำเรือนะครับมีเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆสิ่งที่จำเป็นที่เหมาะสมแก่การท่องเรือไปนั้นนะครับเพราะว่าอยู่กลางทะเลนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คือจะต้องจัดระวางบรรทุกและส่วนอื่นๆที่ใช้บรรทุกของให้เหมาะสมและปลอดภัยตามสภาพแห่งของนั้น เช่นของที่มีสภาพที่เน่าเสียง่ายนะครับก็จะต้องมีเครื่องปรับอากาศนะครับเพื่อ ที่จะรักษาของไว้ส่วนวรรค2นะครับมาตรา8วรรค2ผู้ขนส่งต้องกระทำการทั้งปวงเท่าที่เป็นธรรมดาและสมควรเท่าที่เป็นธรรมดาสมควรจะต้องกระทำสำหรับผู้ประกอบอาชีพและขนของทางทะเลข้อสังเกตนะครับ ในมาตรา8นะครับ จะใช้ก่อนที่เรือจะออกเดินทางนะครับแต่ว่าถ้าหลังจาก บรรทุกของลงเรือแล้วนะครับหรือเมื่อเรือเดินออกเดินทางแล้วนะครับจะต้องใช้มาตรา9นะครับใช้มาตรา9ต่อไปมาตรา11นะครับเป็นหน้าที่กรณีบรรทุกของบนปากระวางหลักก็คือว่าผู้ขนส่งจะมีสิทธิ์บรรทุกของบนปากระวางได้ในกรณีที่ ต้องตกลงกับผู้ส่งของก่อนนะครับ ผู้ขนส่งตกลงกับผู้ส่งของก่อน และก็ต้องเป็นการกระทำตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับหรือเป็นการปฏิบัติตามประเพณีทางการค้านะครับเกี่ยวกับการบรรทุกของชนิดนั้น ข้อที่ 3 จะต้องมีการจดแจ้งข้อตกลงไว้ในใบตราส่งนะครับหรือเอกสารอื่นนะครับ ซึ่งถ้ามีการบรรทุกของบนปากระวางนะครับ โดยไม่มีสิทธิ์หรือไม่จดแจ้งข้อตกลงไว้นะครับ ผลเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็บัญญัติไว้ว่า มิให้นำเรื่องข้อยกเว้นความรับผิดมาใช้บังคับนะครับ ตามมาตรา 11 วรรค 4 ไม่ให้นำเรื่องข้อยกเว้นความรับผิดมาใช้บังคับ แต่ถ้าในกรณีที่มีการตกลงไว้โดยชัดแจ้งแล้วนะครับว่าห้ามบรรทุกของบนปากระวางนะครับ ก็คือง่ายๆพูดง่ายๆก็คือบรรทุกของในระวางนั่นเองนะครับ ถ้ามีการตกลงว่าห้ามบรรทุกของบนปากระวางแล้วนะครับ ถ้าผู้ขนส่งนะครับ ยังบรรทุกของบนปากระวางอีก พูดง่ายๆคือฝ่าฝืนนั่นเองนะครับ ให้ถือว่าผู้ขนส่งกระทำการหรืองดเว้นกระทำการตามมาตรา 60 อนุ 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนั้นภายหลังนะครับ ขอให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ถือเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา 60 อนุ 1 ตรงนี้อยู่ในวรรค 5 นะครับ ต่อไปมาตรา 17 นะครับ จะเป็นกรณีข้อตกลงความรับผิดของผู้ขนส่ง ก็บัญญัติไว้ว่าข้อกำหนดในสัญญารับขนของทางทะเลจะตกเป็นโมฆะในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 นะครับ ก็คือปลดเปลื้องผู้ขนส่งจากหน้าที่หรือความรับผิดใดๆ นะครับ อนุ 2 กำหนดความรับผิดของผู้ขนส่งให้น้อยกว่าที่กำหนดไว้ในมาตรา 58 หรือมาตรา 60 นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายกันในภายหลังนะครับ อนุ 3 ปัดภาระการพิสูจน์ของผู้ขนส่ง ให้เป็นหน้าที่ของผู้ส่งของหรือบุคคลภายนอกเป็นผู้พิสูจน์นะครับ อนุ 4 ให้ผู้ขนส่งเป็นผู้รับประโยชน์ในสัญญาประกันภัยแห่งของตามสัญญารับขนของทางทะเล อันเป็นวัตถุที่เอาประกันภัย มาตรานี้ให้จำหลักอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเน้นมาก ต่อไปมาตรา 23 นะครับ เป็นเรื่องของข้อสงวนนะครับ ในกรณีที่ผู้ส่งของเป็นผู้แจ้งหรือจัดให้ซึ่งข้อความในใบตราส่งนะครับ เกี่ยวกับลักษณะทั่วไปแห่งของ เครื่องหมายที่จำเป็นเพื่อบ่งตัวของจำนวนหน่วยการขนส่ง น้ำหนักของนะครับ หรือปริมาณอย่างอื่น ถ้าผู้ขนส่งหรือบุคคลอื่น ซึ่งออกใบตราส่ง ในนามของผู้ขนส่งทราบ หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าข้อความดังกล่าวไม่ถูกต้องกับของที่รับไว้จริงนะครับ หรือไม่ถูกต้องกับของที่ได้รับไว้จริง ในกรณีที่มีการออกใบตราส่งชนิดบรรทุกแล้วนะครับ หรือไม่อาจตรวจสอบความถูกต้องแท้จริงของรายการในใบตราส่งได้ บุคคลดังกล่าวต้องบันทึกเป็นข้อสงวนไว้ในใบตราส่ง โดยระบุถึงข้อที่ไม่ตรงกับความจริง เหตุแห่งความสงสัยหรือพฤติการไม่อาจตรวจสอบความถูกต้องแท้จริงได้แล้วแต่กรณี หลักของมาตรา 23 ก็มีประมาณนี้นะครับ ให้อ่านมันผ่านไปนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขนส่ง และผู้รับตราส่ง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขนส่งและผู้รับตราส่งนะครับ จำไว้ว่า บุคคล2คนนี้นะครับเขามิได้ทำสัญญาต่อกัน อย่าลืมนะครับบุคคล3คนมีผู้ส่งของผู้ขนส่งแล้วก็ผู้รับตราส่งนะครับ คนที่ทำสัญญาต่อกันคือใครครับคือผู้ส่งของกับผู้ขนส่งทีนี้กฎหมายก็เลยกำหนดความสัมพันธ์นะครับเพื่อไม่ให้มีข้อขัดแย้งกันนะครับ ในมาตรา 26 นะครับเป็นเรื่องข้อกำหนดในใบตราส่งนะครับในกรณีที่ได้ออกใบตราส่ง ให้แก่กันไว้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขนส่งกับผู้รับตราส่งในเรื่องทั้งหลายเกี่ยวกับการขนส่งของที่ระบุไว้ในใบตราส่งนั้นให้เป็นไปตามข้อกำหนดในใบตราส่งนั่นเอง เหมือนเป็นสัญญาฉบับหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือข้อกำหนดจะเขียนไว้ในใบตราส่งเลยนะครับ ต่อไปมาตรา 27 เป็นเรื่องการโอนใบตราส่งนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับใบตราส่งใดแม้จะได้ออกให้แก่บุคคลใด โดยนามก็ยังอาจโอนให้กันโดยการสลักหลัง เว้นแต่จะมีข้อกำหนดห้ามการสลักหลังไว้ในใบตราส่งนั้นนะครับโอนได้ด้วยการสลักหลังต่อไปมาตรา 28 นะครับเป็นเรื่องการเวนคืนใบตราส่ง เมื่อได้ออกใบตราส่งให้แก่กันไว้แล้วผู้รับตราส่งจะเรียกให้ส่งมอบของได้ต่อเมื่อเวนคืนใบตราส่งนั้นนะครับให้แก่ผู้ขนส่ง หรือให้ประกันตามควรนะครับจะต้องมีการเวนคืนใบตราส่งต่อไปเป็นเรื่องสิทธิและหน้าที่ของผู้ส่งของ นะครับ ผู้ส่งของก็คือบุคคลคนแรกนะครับที่ส่งของให้แก่ผู้ขนส่งมาตรา 31 นะครับเป็นเรื่องความรับผิดของผู้ส่งของ นะครับมาตรา 31 เป็นเรื่องความเสียหายอื่นๆนอกเหนือจากใบตราส่ง 31 กับ 32 นี้จะคู่กันนะครับส่วน 32 เนี่ยเป็นเรื่องความเสียหายจากของในใบตราส่ง นะครับนอกเหนือกับใน มาตรา 31 นะผู้ส่งของต้องรับผิดเพื่อการที่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นหรือเรือได้รับความเสียหายเมื่อ ความรับผิดอันเกิดจากความประมาทหรือความผิดของผู้ส่งของหรือตัวแทนหรือลูกจ้างของผู้ส่งของนะครับหรือจากสภาพแห่งของนั้นเองโดยผู้ส่งของมิได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือประเพณีทางค้าเกี่ยวกับการขนส่งของนั้น นะครับมี2กรณีส่วนมาตรา 32 นะครับเป็นความเสียหายจากของในใบตราส่งนะครับถ้ามีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่ถูกต้องแท้จริงของข้อความที่ผู้ส่งของได้แจ้งหรือจัดให้ซึ่งข้อความตามมาตรา 23 นะครับข้อความตามมาตรา 23 ก็คือเรื่องการแจ้งสภาพของนั่นเองนะครับ ผู้ส่งของต้องรับผิดชดใช้ความเสียหายให้แก่ผู้ขนส่งนะครับแม้ว่าผู้ส่งของจะได้โอนใบตราส่งนั้นให้แก่บุคคลภายนอกไปแล้วก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ผู้ขนส่งยังคงต้องรับผิดตามสัญญารับขนของทางทะเล ต่อบุคคลภายนอกนะครับกรณีนี้ยังต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกอยู่ถ้าจะแยกให้ขาดออกจากกันนะครับมาตรา 31 และ 32 นะครับมาตรา 31 เนี่ยจะเป็นกรณีที่ความเสียหายนะครับเกิดแก่ผู้ขนส่งหรือเรือของผู้ขนส่งโดยตรง ส่วนมาตรา 32 เนี่ยจะเป็นเรื่องความเสียหายเกิดแก่บุคคลภายนอกนั่นเองต่อไปมาตรา 33 นะครับ เป็นเรื่องความรับผิดของผู้ส่งของกรณีของที่มีสภาพก่อให้เกิดอันตรายนะครับพูดง่ายๆก็คือขนของอันตรายนั่นเองนะครับเช่น สารเคมีนะครับหรือว่า น้ำมันเป็นต้นนะครับผู้ส่งของมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับอันดับที่1นะครับ จะต้องทำเครื่องหมายนะครับหรือปิดป้ายตามสมควรเพื่อให้รู้ว่าของนั้นมีอันตราย นะครับเมื่อส่งของให้แก่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นนะครับจะต้องแจ้งถึงสภาพอันตรายของนั้นด้วยนะครับและต้องแจ้งข้อควรระวังและวิธีป้องกันอันตรายให้ทราบนะครับถ้าผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นร้องขอหลักง่ายๆนะครับก็คือทำเครื่องหมายนะครับแล้วก็แจ้งถึงสภาพอันตรายนะครับแล้วก็มีข้อควรระวังและวิธีป้องกันด้วยนะครับกรณีที่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นร้องขอนะครับจำหลักง่ายๆแค่นี้ต่อไปมาตรา 34 นะครับเป็นกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 นะครับนี่ก็จะคู่กันเหมือนกันมาตรา 34 ถ้าผู้ส่งของไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 และผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นไม่ทราบถึงสภาพ อันตรายแห่งของนั้นคีย์มันก็คือจะต้องไม่ทราบด้วยนะครับไม่ว่าเวลาใดๆผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นนะครับอาจ ขนถ่ายของนั้นจากเรือหรือทำลายหรือทำให้หมดฤทธิ์ตามความจำเป็นแห่งกรณีได้นะครับโดยไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและผู้ส่งของยังคงต้องรับผิดในความเสียหายหรือค่าใช้จ่ายทั้งปวงอันเกิดขึ้นหรือเป็นผลเนื่องจากการขนส่งของนั้นนะครับนอกจากค่าใช้จ่ายผู้ส่งของยังคงต้องรับผิด ในความเสียหายหรือค่าใช้จ่ายทั้งปวงอันเกิดขึ้นเพราะว่าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องความรับผิดของผู้ขนส่งและการส่งมอบของ มาตรา 39 นะครับเป็นเรื่องความรับผิดของผู้ขนส่งนะครับผู้ขนส่งต้องรับผิดเพื่อความเสียหายต่อเมื่อความเสียหายนั้นเป็นผลมาจากการที่ของซึ่งได้รับมอบจากผู้ส่งของสูญหายเสียหายหรือมีการส่งมอบชักช้าถ้าเหตุแห่งการสูญหายเสียหายหรือการส่งมอบชักช้านั้นได้เกิดขึ้นในระหว่าง ที่อยู่ในความดูแลของตน ซึ่งคำว่าอยู่ในความดูแลของผู้ขนส่งนะครับก็คือนับแต่เวลาที่ผู้ขนส่งได้รับของนั้นๆนะครับจากผู้ส่งของหรือตัวแทนจากผู้ส่งของนะครับหรือจากเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดๆซึ่งกฎหมายหรือกฎข้อบังคับที่ใช้อยู่ณที่ทางต้นทางนะครับที่บรรทุกของลงเรือกำหนดไว้ต่อไปมาตรา 40 นะครับจะเป็นกรณีที่ถือว่าได้รับของแล้วมาตรา 40 ก็จะมี 3 อนุด้วยกันนะครับ อนุที่ 1 มอบของให้แก่ผู้รับตราส่งแล้ว ในอนุ 2 ในกรณีที่ผู้รับตราส่งไม่มารับของจากผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งได้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วนะครับแก่ของนั้นตามที่กำหนดไว้ในสัญญารับขนของทางทะเล อนุ 3 ผู้ขนส่งได้มอบของไว้กับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดๆ ซึ่งกฎหมายหรือกฎข้อบังคับ ที่ใช้อยู่ณท่าปลายทางกำหนดให้ผู้ขนส่ง ต้องมอบของที่ขนถ่ายขึ้นจากเรือไว้กับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลดังกล่าว ต่อไปไปเรื่องการบันทึกของบนตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีภาษาอังกฤษตัวย่อนะครับที่คุณต้องรู้ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือ CY ทับ FCL นะครับ แล้วก็ CFS ทับ LCL หมายความว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ต้องท่องไปนะครับ CY นะครับ CY จะเป็นกรณีที่ต้นทาง หมายถึงผู้ส่งของนะครับ เป็นผู้จัดวางสินค้า ส่วนปลายทางนะครับ หมายถึงผู้รับตราส่งนะครับ จะเป็นผู้เปิดตู้สินค้า ส่วน FCS นะครับ ต้นทางนี่หมายถึงผู้ขนส่งเป็นผู้จัดวางสินค้า นะครับ ส่วนปลายทางผู้ขนส่งจะเป็นผู้เปิดตู้สินค้า ลองเปรียบเทียบกันนะครับ FCS นะครับ ความรับผิดนะครับ มันจะตกแก่ผู้ขนส่ง คือรับทั้งขณะต้นทางนะครับ แล้วก็ปลายทาง ต้นทาง แล้วก็ปลายทางนะครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องความรับผิดของผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นนะครับ ก็จะมี 4 มาตราด้วยกันนะครับ มาตรา 43 นะครับ มาตราสำคัญนะครับ ไปเรื่องของ แม้ผู้ขนส่งนะครับ ที่ได้รับมอบหมายให้ผู้ขนส่งอื่นทำการขนส่งของที่ตนรับขน ผู้ขนส่งต้องรับผิดเพื่อการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าแห่งของนั้นนะครับ และต้องรับผิดเพื่อการกระทำของผู้ขนส่งอื่น รวมทั้งลูกจ้างและตัวแทนของผู้ขนส่งอื่น ซึ่งได้กระทำไปภายในทางการที่จ้างนะครับ หรือภายในขอบอำนาจของการเป็นตัวแทนนั้นด้วย ตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนนายจ้างลูกจ้างนะครับ ความรับผิดคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันหลักการเดียวกันนะครับ จะเป็นกรณีที่ผู้ขนส่งอื่นนะครับ ไปทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ผู้ขนส่งก็ยังต้องรับผิดอยู่ดี ตรงนี้จะประกอบมาตรา 39 บวกมาตรา 39 นะครับ ส่วนมาตรา 44 นะครับ จะเป็นกรณีที่ผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดนั่นเองนะครับ ผู้ขนส่งอื่นจะต้องรับผิดเพื่อความเสียหายอันเป็นผลจากการที่ของซึ่งได้รับมอบจากผู้ขนส่ง นะครับสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้านะครับ เพราะการขนส่งในส่วนที่ผู้ขนส่งอื่นได้รับมอบหมาย นะครับ ตรงนี้ก็จะบวกมาตรา 39 เช่นเดียวกันนะครับ ความรับผิด แต่ตรงนี้เป็นความรับผิดของผู้ขนส่งอื่นโดยตรงนะครับต่อไปมาตรา 45 เป็นเรื่องความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับถ้าผู้ขนส่งต้องรับผิดและผู้ขนส่งอื่นนะครับต้องรับผิดด้วยนะครับในกรณีเดียวกัน ผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นจะต้องรับผิดในลักษณะอย่างเป็นลูกหนี้ร่วมปปพที่เราเรียนกันต่อไปเรื่องสุดท้ายมาตรา 46 เป็นเรื่องอายุความนะครับเป็นอายุความในการเรียกร้องเอาค่าเสียหายเพื่อการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าแห่งของที่รับไปนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีหลักสำคัญอยู่นะครับกรณี ครบ1ปีนับแต่วันที่ผู้ขนส่งได้ส่งมอบของ หรือครบ1ปี นับแต่วันที่ล่วงเลยกำหนดเวลาส่งมอบตามมาตรา 41 ในกรณีที่ไม่มีการส่งมอบ ในบทนี้นะครับเนื้อหาจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวในบทต่อไปนะครับบทที่ 26 นะครับเราจะมาขึ้นเรื่องของกรณีความรับผิดนะครับเป็นเรื่องข้อยกเว้นความรับผิดนะครับแล้วก็ข้อจำกัดความรับผิดซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เรื่องของ Incoterm นะครับเรื่องของ Incoterm อยากให้ทุกคนไปทวนเนื้อหาในบทนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในบทหน้า